สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Swim Bike Run Talk นะครับ รายการดีๆสำหรับคนที่รักการว่ายปั่นวิ่งนะครับ หัวข้อคลิปในวันนี้ของเราก็คือนะฮะบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พอได้ยินนะฮะคำว่ามาราธอนนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นในหัวของผมนะครับ ก็คือนะฮะความเมื่อยล้านะครับ ทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ ตลอดระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรเลยนะครับ ต้องบอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าระยะทางที่ยาวนานแบบนี้นะฮะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ คุณไม่สามารถไปวัดดวงหรือไปกินบุญเก่าหน้างานได้เลยนะครับ คุณจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ และการเตรียมความพร้อมนี่นะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้แนะนำการฝึกซ้อมวิ่งแบบ Tempo Run ไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าจำเป็นนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคลิปนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการฝึกวิ่ง Tempo Run นะครับ เป็นการยกระดับความทนทานของนักวิ่งมาราธอนนะครับ ให้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตลอดระยะทางนะครับ จะต้องอาศัยความทนทานแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานไปนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ยังไงนะครับ ท่านใดนะฮะที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูในครั้งนี้นะครับ ก็ ย้อนกลับไปดูในคลิป Tempo Run ได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานะครับ เตรียมความพร้อมให้กับแฟนๆช่องทุกท่านเลยนะครับ ที่จะทำการแข่งขันนะฮะหรือว่าลงสมัครในงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในระยะมาราธอนนะครับ เรียกว่านะฮะจะเอาตารางการฝึกซ้อมนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับมาอธิบายนะครับ ตลอด สิบสอง สัปดาห์เต็มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนกันก่อนนะครับ จะจัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งนะครับจะจัดในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ บุรีรัมย์มาราธอนนะครับในการจัดครั้งนี้นะครับ ก็จะก้าวเข้าสู่นะครับปีที่ห้าแล้วนะครับ อย่างคำที่นักวิ่งชอบพูดกันนะครับ บุรีรัมย์มาราธอนก็คือสวรรค์ของนักวิ่งจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าในแง่ไหนบ้างนะครับ ก็เรื่องของในแง่ของเรื่องของการจัดการนะครับที่มีคุณภาพมากๆนะครับ เรื่องของรถสุขาหรือเรื่องการรับบิฟต่างๆนะครับ ถือว่าบุรีรัมย์การจัดการทำได้ดีเลยนะครับไหนจะเรื่องสภาพอากาศอีกนะครับ ที่วิ่งช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าช่วงมกรานี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ไหนจะเรื่องของกองเชียร์นะครับ ตลอดสองฝั่งเลยนะครับ ใครวิ่งแล้วนะฮะแปะมือกองเชียร์ไปนะครับ ใครเคยนะไปนะน่าจะนะครับได้ซึมซับถึงบรรยากาศนั้นนะครับไหนจะเป็นเรื่องของเงินรางวัลอีกนะครับ ต้องบอกว่าบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ ใครทำ พี บี ได้นะครับ ก็จะมีเงินรางวัลให้นะฮะซึ่งนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับ ใครทำลายสถิติต่างๆ ได้ และมีเงินรางวัลให้อย่างมากมายแบบนี้นะฮะก็จะดึงดูดนะครับ elite นะครับนักวิ่งระดับโลกเข้ามาแข่งขันนะฮะได้อย่างมากมายนะครับไหนจะเรื่องของนะฮะ <coughs> ซึ่งปีนี้บุรีรัมย์มาราธอนนะครับเขาบอกว่าจัดในรูปแบบของ Gold Label ซึ่ง มีความตั้งใจของคุณเนวินชิดชอบนะครับที่จะนะฮะผลักดันนะครับเป็นเรียกว่าเป็นเป้าหมายของงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนเลยครับเรียกว่าเป็นคอนเซปต์นะครับ Road to Gold Label เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะฮะถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาชนิดหนึ่งเลยนะครับที่เรียกว่าท้าทายมากๆนะครับซึ่งในช่วงในช่วงที่เป็น New Normal แบบนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์มาราธอนถือว่าท้าทายมากที่จัดกิจกรรมระดับโลกนี้ขึ้นมานะครับต้องบอกงี้นะครับว่าชาวบุรีรัมย์นะครับให้ความสำคัญมากๆนะครับและเรานะครับจะไม่ให้ความสำคัญเรื่องของการเตรียมความพร้อมได้อย่างไรครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักระยะมาตรฐานของมาราธอนกันก่อนนะครับก็คือระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับการเตรียมตัวการฝึกซ้อมจึงถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะครับเราจะต้องอาศัยความสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่จะช่วยนะครับแล้วก็เป็นตัวกำหนดควบคุมให้การฝึกซ้อมนะครับเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือระยะทางสะสมต่อสัปดาห์นั่นเองครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่นะครับหกสิบกิโลเมตรนะครับจนถึงนะฮะเก้าสิบกิโลเมตรต่อสัปดาห์กันเลยนะครับเพื่อให้ร่างกายและจิตใจของเรานะครับถูกยกระดับและพัฒนาอย่างถูกวิธีนั่นเองครับ ผมยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าทุกคนทำได้นะครับและเรามาฝึกซ้อมไปด้วยกันครับนอกเหนือจากระยะทางสะสมต่อสัปดาห์ที่เราควรจะทราบแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือความเร็วที่เราจะใช้ในการฝึกซ้อมวิ่งมาราธอนนะครับหรือเรียกว่าความเร็วเป้าหมายนะครับนักวิ่งส่วนใหญ่นะครับจะตั้งเป้าจากเวลาแข่งขันที่เราอยากทำได้นะครับ แล้วเอามาเป็นตัวตั้งในการฝึกซ้อมนะครับอย่างเช่นนะฮะ sub ห้านะครับเคยได้ยินไหมฮะ sub ห้านะครับก็คือวิ่งนะฮะให้จบมาราธอนนะครับภายในห้าชั่วโมงนะครับ ซึ่งต้องบอกตรงนี้คือความเร็วเฉลี่ยนะครับถ้าวัดเป็น pace นะครับอยู่ที่นะครับ pace เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับส่วนนะฮะ sub สี่นะครับสำหรับคนที่อยากทำ sub สี่นะครับ pace เฉลี่ยของเรานะครับที่จะต้องทำนะครับก็คือ ห้าจุดสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะเอาเต็มขีดความสามารถของเรานะครับในการแข่งขันมาราธอนนะครับวัดจากตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะครับความรู้สึกนะฮะหรือความพยายามนั้นก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก นะครับ เปรียบเทียบก็คือหนึ่งนี่คือน้อยที่สุดนะครับถ้าเราวัดจากอัตราการเต้นของหัวใจนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการฝึกซ้อมของเรานะฮะจะค่อยๆเพิ่มนะครับระยะทางจากน้อยไปหามากนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะถึงสัปดาห์ที่สามนะครับเราจะเน้นไปที่การพัฒนาความอดทนแบบทั่วไปก่อนนะครับเรายังไม่ได้เจาะจงความเร็วแข่งขันมากนักนะครับเรามาดูการฝึกซ้อมในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับผมเริ่มวันที่สองถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ การซ้อมนะครับจะเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมแบบทั่วไปนะครับระยะทางสะสมต่อสัปดาห์นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับวันจันทร์นะครับเราจะพักก่อนนะฮะเราจะไม่ฝึกซ้อมนะครับวันอังคารนะครับเราจะเป็นการวิ่งแบบสบายๆนะครับ หกถึงแปด กิโลเมตรนะครับให้อัตราการเต้นของหัวใจนะครับเราอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันพุธนะฮะเราก็จะวิ่งนะครับ tempo run สิบกิโลเมตรนะครับเริ่มต้นนะครับเราก็จะยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหวนะครับก่อน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วก็วิ่งเบาๆนะครับวิ่ง warm up นะครับหนึ่งกิโลเมตรนะครับ นะครับแล้วเราค่อยมาเข้า main set นะครับด้วยการวิ่งนะฮะสองกิโลเมตรนะครับด้วยอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสลับกับพักสามนาทีนะครับทำต่อเนื่องกันแบบนี้สี่เที่ยวนะครับ พอเสร็จจาก main set แล้วนะครับเราก็มาต่อด้วยการวิ่ง cool down นะครับเพื่อนะฮะลดอุณหภูมิของร่างกายอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับตบท้ายด้วยการยืดเหยียดแบบหยุดนิ่งนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ในวันพฤหัสนะครับเราจะมาเริ่มวิ่งสบายๆแบบสิบกิโลเมตรนะครับด้วยอัตราการเต้นของหัวใจ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันศุกร์นะครับเราก็ทำคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลดนะฮะระยะทางลงมานะครับด้วยการวิ่งสบายๆนะครับ หกถึงแปด กิโลเมตรนะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับก็จะลดลงมานะครับเป็น หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันเสาร์นะครับพักหนึ่งวันนะครับวันอาทิตย์นะครับเราก็จะเริ่มทำการ long run นะฮะหรือวิ่งยาวนะครับ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรนะครับด้วยอัตราการเต้นหัวใจนะครับ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับขยายความเรื่องของ tempo run อีกนิดนึงนะครับ คือการวิ่งนะครับให้อัตราการเต้นของหัวใจของเรานะครับอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับขอให้ความเข้มข้นตรงนี้ถึงนะครับคุณจะอยู่ในโซน tempo run นั่นเองนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับก็จะเป็นวันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับก็ยังอยู่ในรูปแบบของการฝึกซ้อมแบบทั่วไปนะครับระยะทางสะสมนะครับก็จะอยู่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะขึ้นให้ดูตามภาพนี้เลยนะครับตารางก็จะเป็นกราฟิกขึ้นแบบนี้นะครับจันทร์ซ้อมอะไรนะครับอังคารซ้อมอะไรพุธซ้อมอะไรจนถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราก็มาดูในสัปดาห์ที่สามนะฮะก็คือผมจะเริ่มนะครับก็คือวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับก็ยังเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมแบบทั่วไปอยู่นะครับแต่ผมนะฮะจะเพิ่มระยะทางสะสมต่อสัปดาห์นะครับขึ้นเป็น ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับการฝึกซ้อมนะครับก็วันจันทร์จะพักเหมือนเดิมนะครับทำให้เป็นกิจวัตรแบบนี้นะครับแล้วก็อังคารนะครับผมก็จะเริ่มจากการวิ่งสบายๆหกกิโลเมตรนะครับด้วยอัตราการเต้นของหัวใจนะครับหกสิบห้านะครับเปอร์เซ็นต์นะครับต่อด้วยการวิ่งนะครับต่อเนื่องด้วยการวิ่งนะฮะสามสิบวินาทีด้วยความเร็วนะครับแล้วก็สลับกับพักสามสิบวินาทีนะครับวันพุธนะครับเราก็ตามด้วย tempo สิบสองกิโลนะครับวันพฤหัสก็วิ่งอีกแปดกิโลเมตรนะครับทำตามตารางที่ผมขึ้นกราฟิกนะครับแล้วก็จนถึงวันอาทิตย์นะครับก็จะวิ่งยาวสิบหกกิโลเมตรนะครับหรือวิ่ง long run นะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นมานิดนึงครับให้อัตราการเต้นของหัวใจเราไปอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อแนะนำสำหรับผมนะฮะ ของการฝึกซ้อมมาราธอนทุกครั้งนะครับควรจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบหยุดนิ่งนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับโดยการฝึกซ้อมมาราธอนนะครับต้องบอกว่าถือเป็นกีฬาที่ต้องอยู่กับความอดทนเป็นเวลานานๆนะครับการที่เราใช้กล้ามเนื้อนะครับอาการบาดเจ็บหรืออาการเมื่อยล้าก็จะเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการปฏิบัติดูแลรักษาร่างกายให้กลับมาพร้อมกับการฝึกซ้อมในวันถัดไปจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากๆเลยนะครับจากตารางนะครับที่ผมแนะนำมานะครับการฝึกซ้อมทั้งหมดนะฮะเราควรนะครับสร้าง routine race นะครับให้เหมือนการแข่งขันในวันที่วิ่งยาวนะครับเรียกว่าเวลาแข่งขันเรากินยังไงนะครับเราตื่นมากินก่อนนะครับสำหรับวิ่งยาวเราต้องตื่นมากินก่อน มาเข้าห้องน้ำทำให้เหมือนกิจวัตรของการแข่งขันเลยนะครับทุกครั้งของการฝึกซ้อมนะครับควรดื่มน้ำด้วยนะครับตลอดการฝึกซ้อมเนี่ยเราควรจะดื่มน้ำนะฮะทุกนะฮะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็เติมเติมเกลือแร่ให้เหมาะสมเนี่ยนะครับไม่ควรละเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับตารางตลอดสามสัปดาห์นะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตารางการฝึกซ้อมภายในสามสัปดาห์นะครับคอมเมนต์นะฮะสอบถามมาใต้ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทาง Optima นะครับก็จะตอบนะฮะทางแอดมิน Optima ก็จะตอบข้อสงสัยทุกท่านเลยนะครับในครั้งต่อไปนะครับผมจะนำตารางการฝึกซ้อมในสัปดาห์ที่สี่ถึงสัปดาห์ที่หกนะครับ มาดูกันนะครับแล้วก็มาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่สี่และสัปดาห์ที่หกนะครับจะค่อนข้างมีความเข้มข้นสูงกว่าสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สามนะฮะเรียกว่าเจาะจงความเร็วแข่งขันกันมากขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเรียกว่าความเมื่อยล้าสะสมของเราจะเกิดขึ้นนะครับผมแนะนำนะครับอย่าลืมเรื่องที่ผมแนะนำไปนะครับคลิปต่อไปนะครับจะนอกเหนือกว่าการฝึกซ้อมแบบทั่วไปยังไงนะครับฝากทุกท่านติดตามรายการ Swim Bike Run Talk ด้วยนะครับในช่อง Optima Bike ไว้ด้วยนะครับ